สวัสดีครับผมวันนี้มาอีกหนึ่งคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวสำหรับ คนที่ต้องการที่จะเลี้ยง ปลาตู้ปลาแต่คือว่าอยู่ในห้องแอร์หรือว่าสำหรับปลาที่ต้องการควบคุมอุณหภูมินะฮะไม่ว่าเป็นคือหน้าหนาวนะฮะปลาก็อาจจะมีโรคได้หรือจะป่วยได้สำหรับที่แบบว่าอากาศเย็นน้ำเย็นนะครับบางคนที่จะเลี้ยงปลานอกบ้านนะฮะแล้วก็มันมีปัจจัยหลายอย่างที่อาจจะทำให้ปลาคุณ ซีเลงได้นะครับผมนี่นะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะเผอิญว่าผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับผมนะฮะอันเนี้ยมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ว่าฉางหงิงอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมนะฮะซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็น ฮีเตอร์นะครับผมนะฮะตัวนี้มันจะเป็นรุ่น cn-008 1,000 วัตต์ก็คือหมายความว่ามันสามารถที่จะใช้ได้กับ ตู้ปลาที่เป็นตู้เล็กๆจนถึงตู้ใหญ่ๆได้เลยนะครับผมเพราะวัตต์เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าวัตต์น้อยๆเนี่ยถ้าเกิดตู้หรือว่าแท้งเราใหญ่ๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะ ผลิตความร้อนนะให้ เหมาะสมหรือว่าให้สัมพันธ์กับตู้ที่เรามีอยู่นะครับผมนะฮะเนี่ย ลักษณะหน้าตามันเป็นอย่างนี้แต่คือว่าผมมีใช้ ทุกตู้นะฮะสิ่งที่ปกติแล้วเนี่ยก็คือศึกษามาเพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมมีปัญหาเคยสมัยก่อนเนี่ยเคยเลี้ยง ปลาปองปลาดัว วัยรุ่นและ20กว่าปีอ่ะคือ เราเลี้ยงนอกบ้านแล้วก็ใช้ฮีเตอร์นะฮะน่าจะเป็นยี่ห้อของเยอรมันพวกอีฮามพวกอะไรเงี้ยคือข้อ ตอนนั้นน่ะเทคโนโลยีผมว่ามันน่าจะจำกัดอ่ะคือตื่นเช้ามาคือมันน่าจะเสียคือปลาสุกหมดคาตู้เลยนะครับผมก็เลยคิดว่า มีตาบาปในใจก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะลองจะใช้ระบบนี้ดูนะครับผมซึ่งมันจะเป็นระบบอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมดูจากในกล่องให้นะครับตอนนี้ผมซื้อมาแล้ว2อันใช้ นะฮะซึ่งเราดูจากหน้าจอง่ายๆเลยนะครับผมนี่ผมจะให้ดูนะฮะไอ้ตัวนี้นะดูจากเครื่องมันเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ผมตั้งอยู่ที่ประมาณ 29.5 องศานะครับผมตอนนี้ไอ้อันล่างเนี่ยก็คือ98 วัตต์มันก็คือจะทำงานแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันขึ้นเป็น 29.5 แล้วเนี่ยตรงนี้มันก็จะตัดการทำงานหมายความว่ามันไม่ได้ทำงาน ความร้อนเนี่ยตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดอุณหภูมิสวิงนะมีการลดอุณหภูมิลงมานะครับ27 28อะไรเงี้ยตรงนี้วัตต์มันก็จะขึ้นทำงานโดยอัตโนมัติแล้วพออุณหภูมิได้มันก็จะตัดการทำงานซึ่งระบบอันเนี้ยนะครับผมข้อดีคือไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีแท่งเห็นไหมมีแท่งที่ทำความร้อนเนี่ยอยู่ด้านในนะแล้วก็จะมีกรอบของมันนะป้องกันไม่ให้ปลาเนี่ยไปโดนนะครับผมก็อาจจะเป็นอันตรายต่อปลาก็ได้นะฮะอะไรประมาณนี้นะแต่นี้ ซึ่งตัวของมันเนี่ยมันจะมีที่ปรับองศาเนี่ยอยู่ที่สายเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันพอดีว่าผมซื้อมาอีกตัวหนึ่งที่จะต้องใช้กับอีกตู้หนึ่งนะครับผมหน้าตาพอไปอยู่ในตู้เนี่ยมันก็จะไปอยู่ตรงไหนก็ได้มันมีจุ๊บนะครับผมเสียบนะฮะแล้วก็เอาตัวเครื่องเนี่ยเสียบเข้าไปได้แล้วก็มีระบบ safety นะฮะซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดตราบใดแล้วน้ำเนี่ยมันลดลงไปนะฮะซึ่งมันจะมีเซ็นเซอร์ถ้าเกิดน้ำลด หรือว่าเราจับขึ้นมาระบบมันก็จะไม่ทำความร้อนมันก็จะตัดโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมซึ่งเป็นข้อดีถ้าเกิดสมมติว่าอย่างเป็นกระป๋องแก้วอย่างแบรนด์อื่นๆเนี่ยนะฮะมันก็จะร้อนหรือว่ามันอาจจะ มีความแตกได้หรือเสียหายได้นะครับผมอันเนี้ยผมก็เลยลองใช้อันนี้ดูก็ถือว่าโอเคแล้วมันมีหน้าจอนะฮะ การทำงานเราสามารถรู้ได้เลยว่าตอนนี้มันกำลังทำงานอยู่เห็นไหมฮะตอนนี้ผมเอา มา น้ำลงตรงนี้พอดีนะครับผมก็คือหมายความว่าพอน้ำมันลงเนี่ยมันก็ได้จับอุณหภูมิเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยปลายทางของตัว ตู้มันก็อยู่น้ำเข้ามันจะอยู่น้ำออกมันจะอยู่นู้นน้ำเข้าลงมานะผ่านกองด้านล่างมาก็หมายความว่าน้ำมันอาจจะเย็นแล้วนะครับผมแต่คือมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บตัวเนี้ยมันก็สามารถที่จะทำได้หรือเราสามารถที่จะไปอยู่ส่วนไหนก็ได้แต่คือว่าผมเลือกที่จะมาอยู่ตรงมุมที่น้ำลงประมาณนี้นะครับผมนะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวไปดู หน้าตาของมันเดี๋ยวแกะกล่องผมซื้ออันใหม่มาอีกอันหนึ่งนะครับผมแล้วก็ให้ดูอีกอันหนึ่งตรงนี้นะไอ้ตู้เนี้ยผมหลบอยู่ตรงนี้ผมก็จะเห็นลางๆว่าตอนนี้มัน29องศาแต่คือว่าปลายตู้ตรงนี้นะครับผมมันจะเป็น27องศาซึ่งเราต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้ตัวเนี้ย มันสองยี่ห้อเนี้ยมันอาจจะไม่ได้สัมพันธ์กันก็ได้แต่คือว่าให้มันอยู่ในเลนส์ที่บวกลบใกล้เคียงกันอยู่ที่ประมาณ 1-2 องศานะครับผมแต่คือตัวเนี้ยตู้นี้นะครับผม ตู้เนี้ยมันยังไม่มีฮีเตอร์นะครับผมตอนนี้อุณหภูมินะครับผมเห็นไหมอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ24องศาเองหมายความว่าอุณหภูมิห้องของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ต่ำมากนะครับถ้าเลี้ยงปลาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาตอนนี้อุณหภูมิตรงนี้อยู่ที่27-28 องศานะครับปลาก็สามารถที่จะอยู่ได้นะฮะแล้วไม่สามารถแล้วคือมันไม่ทำให้ปลาป่วยนะฮะหรือว่าการเสียหายสำหรับปลานะนี่สำหรับตัวนี้ผมก็จะอยู่แบบนี้นะค่อนข้างที่จะชอบเลยนะฮะและสามารถที่จะปรับอุณหภูมิที่สายนะเนี่ยมันจะมีอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมนี่อันนี้ นี่ เนี่ยเราปรับให้สูงให้ต่ำกดมันจะเป็นกดหมุนไปเรื่อยนะกดปุ๊บมันก็จะขึ้นทีละจุดห้าจุดห้าจุดห้าองศานะครับผมปะเราไปดูแกะกล่องกันดีกว่าของใหม่แล้วเดี๋ยวมาใส่กันนะวันนี้มารีวิวแบบโง่ๆเลยนะไปครับผมไปครับ มาครับหน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะครับผมกล่องของมันนะนี่เห็นไหมนะกล่องของมันนี่ชาหนิงอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมค่ายจีนนะผมคิดว่ามันน่าจะโอเคนะแล้วนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,490 บาทนะฮะนี่กล่องของมันเป็นแบบนี้นะครับ Aquarium Heating Rod นะครับผมนี่มันทำอะไรได้บ้างนะครับผมนะมีตัววัดอุณหภูมินะครับผม มีหน้าจอบอกนะครับผมกันน้ำนะครับผมอัปเกรดได้นะหน้าตาเป็นแบบนี้เรามาดูข้างในกันดีกว่านี่ข้างใน นะมันให้อะไรมาบ้างกับราคา 2,000 กว่าบาทซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าวัตต์เยอะๆแบบนี้ผมว่า เหมือนกับของราคาไม่ต่างกับ eHarm สักเท่าไหร่นะครับหนึ่งที่ให้มานะครับผมนี่เป็นตัวจุ๊บนะครับผมยึดตัวเครื่องนะฮะมีถึง4อันแล้วผมลองใช้ดูแล้วจุ๊บมันไม่ได้หลุดง่ายเลยใช้ได้นะครับผมกายภาพด้านนอกของมันสายให้มาค่อนข้างยาวนะครับผมนะฮะแล้วก็มี ตัวปรับนะฮะ ตั้งแต่ 18 องศาถึง 35 องศานะครับ นะฮะนี่แล้วก็ตัวเครื่องของมันหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะก่อนที่ออกมาก็คือว่ามีการ test แล้วนะหน้าจอดิจิตอลตรงนี้นะครับแล้วก็มีแท่งทำความร้อนตัวนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นระบบ นี่ ให้ดูนะครับผมเนี่ยนะฮะซึ่งจริงๆ manual ของมันก็ ไม่ได้เข้าใจอะไรยากนะฮะนี่ voltage ของมันก็เป็นเนี่ย นะฮะ50 วัตต์ก็ใช้แท้งประมาณที่ 20-30 ลิตร 100 วัตต์ 30-50 ลิตรนะฮะก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ 1,200 วัตต์ก็ใช้น้ำ 600-800 ลิตรก็หมายความว่าตู้ 72 เหลือเฟือนะครับผมนะใช้ไฟนะครับ110 ถึง 120 นะฮะแล้วก็ 220 ถึง 240 โวลต์นะครับผมนะฮะการใช้งานก็ใช้ไม่มีอะไรมากนะฮะใส่เข้าไปนะเสียบปลั๊กนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็ คู่มือนะฮะให้เราอ่านซึ่งอ่านไม่ออกนะครับผมนะฮะประมาณนี้นะครับข้อมูลการใช้งานนะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีover temperature นะ protection ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวถ้าเกิดเราไปใช้กับปลั๊กที่มันเป็นตัว control ของ ตู้ปลาเนี่ยซึ่งมันจะใช้สัมพันธ์กันถ้าเกิดแล้วมันก็จะมี ถ้าเกิดอันเนี้ยมันทำงานร้อนเกินไปหรือว่าถ้าเกิดเสียเนี่ยไอตัวมันก็จะมีระบบตัดไฟอัตโนมัติอะไรประมาณนี้นะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมมาเดี๋ยวไปลองดูแต่คือว่าผมใช้มา 2-3 อันนะครับผมปลั๊กอันนี้นะครับผมที่มันให้มาเนี่ยแต่ละอันหน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะครับผมนะก็แล้วแต่อยู่ที่ว่า ส่งขายโซนไหนนะครับผมโซนยุโรปโซนอเมริกาโซนเอเชียอะไรประมาณนี้แต่คือว่าใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอันนี้นะถ้าใครชอบก็ไปลองดูผมว่าใน Shopee หรือแอปพลิเคชันส้มออนไลน์ก็น่าจะมีขายนะครับแต่คือว่า ร้านค้าก็น่าจะมีประกันอยู่นะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นของ eHarm อะไรเนี้ยมันมีประกันหลายปีนะครับผมนะฮะหน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นะครับฮีเตอร์นะฮะผมชอบใช้ถ้าเกิดใครแบบอยากลองเปิดใจดูอันนี้คือเขาไม่มีแบรนด์อะไรเขาไม่ได้มาจ่ายอะไรผมแต่คือว่าผมอยากลองไอ้ตัว ไอ้พวกเนี้ยมันไม่ใช่กระเป๋าแก้วไงมันจะเป็น แท่งความทำความร้อนนะฮะอีกประเภทหนึ่งนะครับรู้สึกว่ามันเป็นระบบCPT อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมก็ไม่ค่อยมีความรู้แต่ก็มารีวิวแบบเอาตามความเข้าใจนะครับผมนี่หน้าตาประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับฮีเตอร์ลองดูครับผมแล้วมันมีขนาดเล็กด้วยแล้วก็ ในท้องตลาดก็จะมีหลายยี่ห้อนะครับผมที่เป็นระบบนี้รู้สึกว่าจะยังมีอยู่ประมาณ 1-2 ยี่ห้อนะครับผมแต่คือที่นิยมกันก็คือเป็น eHarm นะครับผมแต่คือว่า eHarm เนี่ยมันจะเป็นแท่งแก้วแต่คือพอสุดท้ายแล้วเนี่ยก็กลัวที่มันจะ โดนปลาแต่คือว่ามันจะมีแท่งเขาเรียกอะไร cover ขายอีกทีหนึ่งประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ฮีเตอร์ถ้าใครชอบก็ไปลอง ซื้อตามดูครับผมคลิปหน้าอยากให้รีวิวอุปกรณ์ปลาไหนบอกนะครับผมเดี๋ยวจัดให้ครับไป